ละครและซีรีส์แพลตฟอร์มออนไลน์ รางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงได้แก่ ณัฐรัตน์ นพรัตยาภรณ์จากเรื่อง Delete ออกอากาศทาง Netflix ธีรเดช เมธาวรายุทธจากเรื่อง Return Man ยอดรักนักทวงคืน ออกอากาศทางวิวไทยแลนด์
ย้ำอีกครั้งว่า
ปราชญาเรืองโรจน์จากเรื่อง Shadow เงาล่าตาย ออกอากาศทางวิวไทยแลนด์
คนอย่างคุณไม่ควรได้รับการยกโทษ
ยกโทษให้พ่อได้ไหมแดนพ่อจะได้ไปสักที
ไม่ ไม่
พ่อขอโทษ ยกโทษให้พ่อนะ แดน ยกโทษให้พ่อ
พวกกูบอกไอ้เหี้ย คนอย่างมึงอะไม่ควรตายดี กูไม่เอา
และผู้ที่ได้รับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประเภทละครและซีรีส์แพลตฟอร์มออนไลน์ได้แก่ คุณณัฐรัตน์ นพรัตยาภรณ์จากเรื่อง Delete ค่ะ